ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาร่วม birthday อวยพรวันเกิดให้ผม ซึ่งก็ความจริงนะถ้ามันไม่มีโควิดอะไรนะ ผมก็จะบอกทุกคนนั่นแหละเราก็มากินเฮฮาปาร์ตี้กันนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้มันมันนะเราก็รู้อยู่สถานการณ์เป็นอย่างนี้นะก็เลย ไม่ได้บอกใครเพียงจะบอกคนในครอบครัวเฉยๆอะไรอย่างนั้น ขอบคุณนะครับผม คือว่าเรื่องนี้เราไม่ต้องพูดคือว่าทุกคนผมผมก็จะกระดีนะแต่อยากจะพูดคือว่าขอบคุณในความคำอวยพรดีๆที่ที่มาให้ผมนะครับ ก็ขอให้คำอวยพรที่ให้ผมนั้นก็กลับไปหาทุกๆคนเลยครับ มีความสุขเช่นกันนะเราค่อยมาเจอเจอกันในวันที่เราถอดแมสทั้งประเทศ โอเค มหิชิกา เตปิอัมเห อภิรักขันตุอโรคะเยนะ สุเขนะจะ สัพเพโรโควาหะติ จัง
กลับได้แล้ว ระวังระวัง
อันนี้รถประจำตำแหน่งใช่ไหมเนี่ย มารับใช่ไหม
มารับจ้า
วันนี้มารับแม่มาลาที่ที่บ้านสวนนะคะ
ได้ครับ
รถประจำตำแหน่งอะปรับปรุงรถหน่อยนะมันโคตรรกเลย
รถคนทำงานครับ
<laughs> อันนี้ออกจากบ้านสวนแล้วนะคะ รถประจำตำแหน่ง <laughs> รถประจำตำแหน่งโคตรรกเลยโอ้ไม่เหมาะไม่เหมาะกับไว้สูตรเลยข้างหน้าเลยน่ะสูตรอย่างหรูเลย
ไม่บอก
สูตรหรูมากเลยอ่ะ
รถพ่อลูกอ่อนครับ
รถพ่อลูกอ่อนนี่ก็นั่งมาได้นะนั่งนี่นี่ขนาดเก็บแล้วใช่ไหมเนี่ย เก็บแล้วใช่ไหม
อ๋อนี่เก็บเป็นบางคูอย่าพูดอย่างนั้นอายเขา
เมื่อคืนบอกว่าต้องเก็บ
ต้องเก็บ
ต้องเก็บก่อน
ก่อนแม่มาลามานั่งคือมานั่งทีไรแล้วไม่เคยรู้ตัวสักทีตกใจตลอดผมว่าจะกลับด้วยเนี่ย
ก่อน วันนี้บอกว่าเมื่อคืนบอกว่ากลับด้วยกลับด้วยโอ้โหตื่นมาเก็บมาเก็บรถแบบเก็บยังนี่เกลี้ยงแล้วเหรอนะ
หมดแรกดีที่สุดนะครับ
นี่ตั้งใจตื่นมาเก็บรถเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมเก็บได้แค่เนี้ย
ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนแล้ว
เออ
หม่ำเท่งโหน่ง Channel.